ราศีพฤษภ ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในเดือนมิถุนายนปี 2567 ชาวราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีพฤษภเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคม ดาวพุธดาวศุกร์ก็ได้โคจรย้ายออกจากภพวินาศนะคะ แล้วก็ได้ย้ายเข้ามาทับลัคนาราศีเกิดของคุณไปจนถึงวันที่ 10 มิถุนายน ดาวพุธนะคะ ดาวเจ้าเรือนการเงินก็ถือว่าดวงดาวก็จะส่งผลนะคะ ให้ดวงการเงินของชาวราศีพฤษภที่เคยติดขัดนะคะ ก็จะกลับมาราบรื่น มีความคล่องตัวกว่าเดิม แล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีพฤษภนะคะ คุณจะมีรายได้ใหม่ๆเข้ามา บางคนนะคะอาจจะได้รับผลตอบแทนจากการลงทุน หรืออาจจะได้จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ได้ ดาวศุกร์นะคะที่ได้ย้ายเข้ามาทับลัคนาราศีเกิดของคุณนะคะ มาตั้งแต่วันที่ 21 พฤษภาคม ก็จะเป็นสิ่งที่จะทำให้เจ้าชะตาจะกลับมารักตัวเอง จะเอาใจใส่ตัวเองมากขึ้น และที่สำคัญนะคะในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนนะคะ ไปจนถึงประมาณกลางเดือนมิถุนายน ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนพันธุนะคะ โคจรร่วมกับดาวพฤหัสนะคะ ดาวคู่มิตรใหญ่ในลัคนาราศีเกิดของคุณ ก็แปลว่าชาวราศีพฤษภคุณมีเกณฑ์นะคะ จะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่จากเจ้านายนะคะ หรือว่าคนในครอบครัว ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ จะมีดวงดาวที่เคลื่อนย้าย และส่งผลต่อชะตาชีวิตนะคะ ของชาวลัคนาราศีพฤษภ ก็คือในวันที่ 2 มิถุนายน ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะคะ จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษในภพวินาศ และมีมาตรฐานทางดวงดาวเป็นเกษตราธิบดี ก็อาจจะเป็นจังหวะเวลาที่จะพิสูจน์รักแท้นะคะของหลายคู่ ซึ่งจะมีโอกาสที่จะปันใจหรือว่ามีความรักซ้อนเกิดขึ้นได้ หรือบางคู่นะคะก็อาจจะมีเหตุการณ์ให้ต้องไกลกันก็ได้ วันที่ 10 มิถุนายนนะคะ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงิน จะโคจรเข้าสู่ราศีเมถุนนะคะ ย้ายเข้าไปเป็นเกษตราธิบดี ก็จะหนุนส่งนะคะ ให้เจ้าชะตาจะหาเงินได้ง่ายจะหาเงินได้เยอะ หรือว่าจะมีช่องทางนะคะในการหารายได้เสริมเพิ่มเข้ามา และช่วงนี้นะคะ ตัวของคุณเองนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเจรจาต่อรอง คำพูดคำจานะคะ ก็จะนำพาความร่ำรวยมาให้กับคุณ วันที่ 14 มิถุนายนนะคะ ดาวศุกร์จะย้ายเข้าไปสู่ราศีเมถุนในภพการเงิน และในวันที่ 15 มิถุนายน ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนพันธุ ก็จะย้ายตามเข้ามานะคะ และมีมาตรฐานทางดวงดาวเป็นราชาโชค ก็ย่อมส่งผลให้เจ้าชะตานะคะ จะได้รับโชคดี แล้วก็มีโอกาสจะได้เงินก้อนใหญ่ หลายคนนะคะอาจจะสมหวังในเรื่องของสินทรัพย์หลักทรัพย์ มีโอกาสจะได้บ้าน ได้รถ ได้สินทรัพย์ชิ้นใหญ่ วันที่ 18 มิถุนายนนะคะ ดาวพระเกตุก็จะย้ายออกจากภพการงานเข้าสู่ราศีมังกรนะคะ ในภพสุภะ ก็จะส่งผลที่ดีนะคะ ในเรื่องของความเครียดความกดดัน เกี่ยวกับธุรกิจการงานนะคะ ในช่วงก่อนหน้านี้ มันก็จะมีความผ่อนคลายมากขึ้น และก็ดาวพระเกตุนะคะ ที่ย้ายเข้ามายกหลังดาวพระราหู ก็จะส่งผลดีทำให้ธุรกิจกิจการค้าของชาวราศีพฤษภจะมีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้น และในวันที่ 27 มิถุนายนนะคะ ดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎในภพสหัชชะ ก็จะส่งผลนะคะให้ชาวราศีพฤษภในช่วงปลายเดือน คุณมีเกณฑ์จะได้เดินทางนะคะ ได้เข้าสังคม หรือว่ามีโอกาสจะได้พบเจอเพื่อนฝูงสังคมใหม่ๆ โดยภาพรวมแล้วนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้ ก็นับว่าจะเป็นเดือนที่ดีมากเลยนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภ เพราะคุณนะคะจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการเงินและโชคลาภ ดาวศุกร์ที่โคจรเป็นเกษตราธิบดีนะคะ กุมลัคนาราศีเกิดในช่วงนี้ ก็ยิ่งจะทำให้ชาวราศีพฤษภคุณจะดูดีมีเสน่ห์มากขึ้นด้วย มาดูในด้านการงานนะคะ ดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนสุภะนะคะ ที่ยังโคจรอยู่ในภพการงาน ก็จะทำให้เจ้าชะตารู้สึกนะคะ จริงจังกับงานมากเป็นพิเศษ บางทีนะคะ คุณก็ชอบวางแผนงานไว้ล่วงหน้าเสมอ แต่ก็เพราะว่าชาวราศีพฤษภนะคะ คุณยังมีดาวมฤตยูนะคะ โคจรทับลัคนาอยู่ ก็ส่งผลนะคะ ให้ชาวราศีพฤษภก็อาจจะต้องไปเจอกับงานที่มันยาก หรืออาจจะต้องไปเจอกับเรื่องที่มันกระทันหันเข้ามา ในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะคะ ดาวพระเกตุจะย้ายออกจากภพการงานนะคะ สถานการณ์ทางการงานต่างๆก็จะดีขึ้น จะคลี่คลายได้มากขึ้นนะคะ เรียกได้ว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ คุณจะหยิบจับทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองไปหมด คนที่ทำมาค้าขายคนทำธุรกิจก็นับว่ายอดการค้าของคุณจะเจริญรุ่งเรืองมากกว่าในช่วงครึ่งเดือนหลัง มาดูในด้านการเงินและโชคลาภนะคะ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะ และดาวเจ้าเรือนปุตตะ โคจรทับลัคนาราศีนะคะ แล้วก็โคจรร่วมกับดาวพฤหัสนะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ก็จะเป็นจังหวะนะคะที่ดวงการเงินของชาวราศีพฤษภคุณจะโดดเด่นนะคะมากกว่าใคร ด้วยอิทธิพลนะคะของดวงดาวก็จะส่งผลนะคะให้คุณจะสมหวังในเรื่องของเงินทองที่คุณรออยู่ หลายคนนะคะจะมีข่าวดีทางการเงินเข้ามา และช่วงนี้นะคะ คุณก็จะมีรายได้เสริมนะคะ จนเป็นที่น่าโดดเด่น คนที่อาจจะทำหลายอาชีพนะคะ หรือว่าได้ไปลงทุนอะไรไว้ก่อนหน้านี้ ตลอดเดือนมิถุนายนนี้นะคะ คุณก็จะได้รับผลตอบแทนเป็นที่น่าพอใจ และถึงแม้นะคะว่าดาวพุธนะคะจะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนในวันที่ 10 มิถุนายน ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะคะ โดยมาตรฐานที่เข้มแข็งของดวงดาวก็จะทำให้ชาวราศีพฤษภคุณจะได้พบกับความมั่งคั่ง พบกับความร่ำรวยเช่นกัน ส่วนในเรื่องของโชคลาภลาภลอยนะคะ คุณก็จะเป็นลัคนาราศีที่ดวงดีนะคะ หลายคนจะได้เงินได้โชคจากผู้ใหญ่ด้วยนะคะ มาดูในด้านความรักนะคะของชาวลัคนาราศีพฤษภเดือนมิถุนายนนะคะ ดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะคะ จะโคจรย้ายเข้าสู่ภพวินาศก็แปลว่าร้ายคู่นะคะ ความรักของคุณอาจจะต้องอยู่กันแบบหลบๆซ่อนๆ ดังนั้นนะคะก็ต้องระวังให้ดีนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของมือที่3คนที่ยังโสดนะคะ จะไปรักใครชอบใครก็มีโอกาสจะพบกับความผิดหวัง ดาวอังคารที่โคจรในภพวินาศก็อาจจะดีสำหรับคนที่คนรักอยู่ห่างไกลกันสำหรับคู่ไหนก็ตามนะคะ ที่ไม่ใช่คู่ที่แท้จริง ตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนไปจนถึงประมาณกลางเดือนกรกฎาคมนะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะเลิกลาหรือว่าแยกทางกันก็ได้ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟัง ยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป หากคลิปนี้นะคะดีแล้วก็มีประโยชน์จะกด Super Thanks นะคะ สนับสนุนช่องก็จะยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ